เอาล่ะ สักแห่งในไซต์ก่อสร้างนี้มีชิ้นส่วนศิลา โอ้แหมง่ายขนาดนี้เชียว ทำไมถึงพูดแบบนั้นออกมานะ ว้า
หลีกไปซะ
Juggernaut สวยแล้วสิ จะมีอะไรแย่ไปกว่านี้ไหมเนี่ยอ้ายปากพาสวยจริงๆ ว้า
ยอมแพ้ซะ Juggernaut Silver Sable ไล่บี้แกอยู่นี่
ไถหัวไป
<laughs> อย่าหวังเลยมาโก้ กลุ่มไวลแพ็คของฉันแกะรอยแกได้ทุกย่างก้าว และตราบใดที่แกยังมีค่าหัวอยู่ เราจะตามล่าแกจวบจนชั่วฟ้าดินสลาย
ฉันว่าปล่อยพวกนั้นได้เลยจับไปก่อนแล้วกัน สิ่งที่ฉันสนใจมีแค่เรื่องชิ้นส่วน โอ้ให้ตาย มันน่าจะไปติดกับแจ็คกี้ตอนที่เขาวิ่งมาเมื่อกี้ และเขาทึ่งเป็นกว่าจะรู้ตัวว่ามีมันอยู่ ฉันต้องชิงชิ้นส่วนมาก่อนที่เซเบิลจะจับตัวเขาไป เอาล่ะ สไปดี้คิดสิ เซเบิลพูดบางอย่างเรื่องแกะรอยหมดนั่น อ่า นั่นน่าจะพอซื้อเวลาให้ฉันได้บ้าง
แจ้งทุกหน่วย Juggernaut กำลังมุ่งไปทางทิศตะวันออก อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
เยี่ยม ทีนี้ก็เหลือแค่เขากับฉันแล้ว
แก
เยี่ยม ทีนี้ก็เหลือแค่เขากับฉันแล้ว
เมื่อฉันเลิกวิ่งแล้วจะไม่มีอะไรหยุดฉันได้
ว้าวเพราะงี้เขาถึงเรียกนายว่า Juggernaut สินะ ตอนนี้ฉัน get ละ โอเคพ่อหนุ่มน้อย ตอนนี้ก็อยู่นิ่งๆ ก่อนที่มันจะเละเป็นโจ๊ก
ฉันไม่ชอบกินโจ๊ก
เดี๋ยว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 โจ๊กเมื่อกี้ฉันหมายถึง
หมายถึงแกไปพ้นหน้าฉัน
เออ เออ งั้นฉันเดาว่าน่าจะเป็นการตีความอีกแบบหนึ่ง
Spiderman ช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้ ฉันกำลังเล็งเรือยอชต์สวยๆไว้ลำหนึ่งพอดี แต่ด้วยค่าหัวของนายคงจะพอจ่ายได้สบายเชียวละ
พอเดาได้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันปะทะกับทหารติดปืนไปขโยง ถ้าให้เดา
แจ้งถึงทุกหน่วย ระบุเป้าหมายที่สอง Spiderman
นี่สินะที่เขาเรียกว่าห่างไกลความสมบูรณ์แบบ
Juggernaut กำลังตรงมาจากทางตะวันออกเราว่าวันมากับฉัน ไว้ค่อยมาจัดการ Spiderman ทีหลัง
เฮ้ย คิดว่าจะไม่ไปซะแล้ว
หลีกไปพวกตัวจิ๋ว
ระวัง
ว้าและแกลงมาเดี๋ยวนี้
บราโวทูฉันก็นอนอยู่กับผม ขอกำลังเสริม ขอย้ำขอกำลังเสริมด้วย
เออเออ
งั้นแค่เราแล้วสินะ
Spiderman ยังเป็นเป้าหมายอยู่จัดการมัน
ไม่เอานะ ถามจริง ป้าง แล้วจะออกไปจากที่นี่ยังไง
เลิกตามฉันสักทีไอ้โตใต้กำแพง
พูดโดยคนที่เปิดทางให้ฉันเข้า เคยได้ยินคนบอกว่า คนที่แข็งกร้าวแท้จริงแล้วภายในนั้นอ่อนโยน แต่กับหมอนี่ก็ไม่แน่
ถอยก่อน เราต้องการกำลังเสริม
ไม่เอานะ ทางนี้เพิ่งจะเริ่มเองนะ
เฮ้ย Juggernaut ฉันมีอะไรมาฝากด้วยล่ะ ติดกับแล้วล่ะมาโก้ ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
งั้นฉันจะสร้างมันเอง เย้
ให้ตาย
โห ไม่เคยเห็นใครท้าสู้กับสิ่งก่อสร้างมาก่อน แถมชนะด้วย
พวกนายเห็นนั่นไหมหมอนั่นพังตึกซาร่าเป็นหน้ากลองเลย
ใช่เวลามาชื่นชมมันไหม ตามมันไป
ดูเหมือนจะไปทางเดียวกันนะ งั้นขอติดไปด้วยคน
ให้ตายดูเขาสิ
แค่คนเดียวเองนะเนี่ย
คนอะไรแรงเยอะจัดๆเลย
ช่างหัวมันสิบราโวโฟตอนนี้มันอยู่ไหน
ทางตะวันตกตรงไปที่ตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่
นั่นตึกของออสคอร์ไป ไป
เฮ้ยดูนั่น มีอะไรเกาะอยู่ใต้คอปเตอร์ด้วยอะ
เออเออ
Bravo Three Spiderman เกาะอยู่ใต้หอนายขอย้ำ Spiderman เกาะอยู่ใต้หอนาย
ฉันต้องลงป้ายนี้ละ ขอบคุณที่มาส่งนะเพื่อน
ยืนยันเป้าหมายที่สองผมพบตัว Spiderman แล้ว
ให้ตายก็จับฉันไม่ได้หรอก ใช่ ได้หัวหมุนอีกแล้วเรา เออ แล้วฉันจะผ่านตรงนั้นไปได้ไง บางทีถ้าฉันไปช่วยเหลือคนงานพวกนั้นคงช่วยฉันได้ ต้องรีบตามตัวเขาก่อนที่คนของเซเบิลจะระเบิดเขาเป็นจุนไปพร้อมกับชิ้นส่วน
เข้าไปใกล้อีก
นั่นเขาจะทำอะไรเนี่ย
เออ
สลัดมัน สลัดมันออกซะ
ไม่ได้ครับ
เออ
เขากำลังดึงผมลง ระวัง
เออ
ไม่ นั่นแหละฉันจะจบเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยสิ
แกอีกแล้วเหรอ แกจำฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย นี่แล้วรูปฉันล่ะ
เซลฟี่ตัวเองสิวะ มานี่ไอ้หนูดูลาเคลียร์แกไปพ้นหน้าฉันแล้ว นั่นช่วยแกไม่ได้หรอก ฉันคือ Juggernaut จำได้ไหม เมื่อฉันเริ่มวิ่งจะไม่มีอะไรหยุดฉันได้
นั่นแหละที่ฉันหวังไว้ งั้นทำไมไม่ลองร่วงลงไปล่ะ นี่อาจจะเจ็บสักหน่อยนะ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้แม่เจ้า
รีบลงจอดเดี๋ยวนี้เราจะบุกเข้าไปถ้าพวกมันสองคนรอดมาได้นี่คงปาฏิหาริย์
เออแต่แต่ นี่คงเป็นโอกาสสุดท้ายต้องรีบชิงชิ้นส่วนศิลาก่อนที่เขาจะหาเจอ
เฮ้ย ไอ้ของเรืองแสงนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้ยให้ตาย
ตอนนี้ฉันมีพลังมากกว่าแต่ก่อนอีก
นิสัยดีขึ้นด้วยใช่ไหม เหมือนจะไม่นะ
เยี่ยมมาก ทีนี้เร่งมือหน่อย Spiderman ยังมีหลายอย่างที่ต้องทำ